ค่อยคอยเป็นผู้ตึกป่าขึ้นมาเฮ้นเป็นผู้เอาป่าให้นกกินโอ้โห 异地，你说哩。 哎、啊、呀！ ไม่ดโดนโอบนเนาะสามนาทีเขาไม่ใช่เขาที่เอาเขาที่มั่นมั่นดูหยาบม,มันเนาะคนเดี๋ยวเออที่นี่แต่ที่ไว้

ติดขึ้นมาแล้วโอ้แชวี on all ปัตีดีบรรยากาศค่อยข้ยามแรงเนาะข้าเจ้าตึกปะมาข้าเจ้าตึกปะคู้เนาอนะบรการดีนานมาน้อยสโตเนี่ยฮาทอมี Hi, guy having fun? Yeah? You like it? Thả cái linh phạm Ok, bây giờ Bây sẽ đừng phạm tên mà Như là mượt lạ Sẽ đầy You got something? Four. No? Four. No? Như là mượt là đầy đủ Ok, throw ลึงขึ้นมาแล้วดูกาดเอ้นี่โอ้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 วู้าวอ้วว้าวอัลเดอัลเลทีมมาจับให้มัามี่มามีเสี่ยวออกกันนะให้ เป็นมูหูนะว้าวหลายห,หลายวะ่ะมันคือบวกเข้าใสพวกเขานะลูกเกดเป็นมูเป็นมูเ,นมเลยปลาซิวน้อยแต่กฟ้องมันโบนั้นปลาหลายปน็นไงเนาะเนาะปลาซิวนะหลายให้หลายวะ่ะใส่หางวิญญานใส่ว่าเราว่าเอิญอย่างไหนบุกบุกมูกเลยอันตึกปลาซิว เป็นผูตึกป่าขึ้นหมาเป็นกูเอาป่าให้นกกินโอ้โห<อ>พอแล้วสมพอป่ามามีปุ้ยหลายลอ่นล่ะเอาป่ามามีเกลือนก ออกมาค่ะมันกึ่งปาเกือกนกมือนโอ้ยได้มุกหนึ่งแล้วป่าจะไม่กัดซี่งเงาหรอะ นี้ปลาซิวหเหี่ยาได้เนาะมีะตุ่ยใหญ่เลยะนะวันนี้เขาก็จะเมือแล้วได้ปลาซิวเอาะใหญ่นึงเนาะสาวลาวแลเอาไปเอาไปมมกเนาะไปหน้าวันนี้เขาก็จะเมือเพื่อทำิดเนาะสิบอกอันนั้นนั้นนัน,น,นคุณสามีออเดอร์อีกันนึงก่อนตุที่ว่าอันนั้นตึกปลาซิวะนะเพราะว่าเขาได้ห้า อันนี้มีม,มีมีกับเดี่ยวเนาะจะเอาสองกับเอวา,าเฮาโยนกับนึ่งไปแล้วเขาก็มาเฝ้ากับนึ่งค่ะนะอันนี้เขามีกับเดี่ยวสิซื้อถ้าก็ได้หลายเนาะคุณนะโอเคบันนี้เขาก็จะเมือเนาะบันนี้เนาะโอเคคลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะฝากเพื่อนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามซ่องสาวลาวเด้อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคพบกันใหมให่ในคลิปหน้าบาย